ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนพิสุสมณเณรทั้งหลาย เมื่อเราศึกษาปฏิปทาตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงปัจจุบันที่พูดมาแล้วเมื่อเกษตรก่อน อย่างนี้เราก็จงอย่าคิดว่าเราเป็นคนดี ในเมื่อร่างกายของเรายังมีอยู่จงคิดว่ามันยังเลวอยู่ เพราะร่างกายนี้มันเลว เราอยู่กับของชั่วจงอย่าเข้าใจว่าดีแล้วก็จงอย่ามีความประมาทคิดว่าเราเป็นผู้ประเสริฐอันนี้ไม่ถูกต้อง มันยังไม่ดียังไม่ถึงนิพพานเพียงใดอย่าเข้าใจว่าดี ยับยั้งใจในด้านของความดีไว้จะได้ไม่ประมาท สมมติว่าท่านทั้งหลายศึกษาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ทั้งโยนทิ้งบ้างเก็บเอาไว้บ้าง สมมติว่าท่านจะดูถูกใครเขาเขียนหนังสือด่าอย่างนี้ เขาจะด่าหรือเขาจะวิจารณ์ก็ตามสรรพสาชาวบ้านเขาเรียกว่าด่าผมจะอ่านให้ฟัง มีคุณอะไรเนาะคุณสมโพธิพยายามเขียนส่งมาให้ ท่านมีความเมตตาปราณีอุตส่าห์ส่งมาให้ผมก็ดีใจ ดีใจว่าได้รับคำด่า แต่ว่าจะไปโกรธเขาหรือไม่โกรธอย่าลืมนะผมยังเป็นคนไม่ดี ที่ท่านนั้นหลายลองทบทวนดูนะ หากว่าท่านโดนแบบนี้บ้างท่านจะมีความรู้สึกยังไงเราต้องเอาเครื่องนี้ไปพิสูจน์ อย่าเอาคำชมของชาวบ้านมาพิสูจน์เสมอไป คำชมก็ไม่กันรับคำชมแล้วดีใจก็ใช้ไม่ได้ คำตำหนิแล้วก็โกรธก็ใช้ไม่ได้ ไม่ชอบใจนี่ก็ใช้ไม่ได้ ต้องให้มันเป็นสังขารุเปกขาญาณวางเฉยด้วยกำลังของปัญญา แต่ก็จงอย่าเชื่อว่าเรามีปัญญาถึงที่สุดก็ลองล้มซ้อมๆมาเรื่อยๆไป หนังสือนี่เขาว่าอย่างนี้ นิพพานแบบใหม่ เคยถูกพระสงฆ์ห้ามเขียนเรื่องนิพพานมาครั้งหนึ่ง ก็เชื่อท่านไม่ได้เขียนถึงมานาน ทั้งที่ไม่ทราบว่าเหตุใดท่านจึงห้ามเขียนเรื่องอันลึกซึ้งเช่นนั้น มาวันนี้เห็นทีจะต้องกลับมาพูดอีกเสียแล้ว เพราะว่ามีคนกำลังเอาพระนิพพานมาเล่นเป็นที่สนุกสนาน ถ้าไม่ปรามกันไว้บ้างพระพุทธศาสนาก็จะมีคนละเหิดจากพรหมจรรย์มากยิ่งขึ้น ต่อไปนี้เป็นข้อความในจดหมายที่เพื่อนเขียนเล่ามาให้ฟัง ผมมีเพื่อนแท้อยู่คนหนึ่งเขารักผมมาก เขามีความรู้ชั้นปริญญา ผมเพียงจบม หก และก็จบปปที่กรุงเทพ เขาชักนำผมมานานเป็นสิบปี เพิ่งจะมาพูดกับผมรุนแรงเมื่อวันเข้าพรรษานี้เองว่า ขอพูดนักแนะชักชวนเป็นครั้งสุดท้ายถ้าไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นบุคคลประเภทมืด คือเขาอยากจะให้ผมไปนิพพานอยากให้ดับสนิท ควรไปหาอาจารย์สำคัญสำคัญหลายองค์ ครั้งสุดท้ายชวนไปวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี แต่ผมก็ไม่ได้ไปเพราะใจผมไม่มีวาสนาถึงท่านก็ได้ เขากลับมาบอกว่างานนี้มีคนไปนับเป็นแสนแสน ส่วนมากเขาเชื่อกันทำไมพี่จึงไม่เชื่อเขาเรียกผมว่าพี่ แทนที่ผมจะเชื่อ ผมกลับสลดใจ ผมกลับว่าเขาเข้าใจผิดหลงผิดเขาหวังพระนิพพานมากเกินไป ผมว่าเขาก้าวไกลเกินไป ผมไม่เชื่อในข้อนี้อย่างยิ่ง คือเขาว่าพระอาจารย์ผู้นี้ติดต่อกับดวงวิญญาณของสมเด็จพระพุทธเจ้าได้ อาจารย์สามารถนำศิษย์ของท่านทุกคนในจำนวนแสนแสนคนไปถึงพระนิพพานได้ พูดกับวิญญาณได้ ทั้งหมดนี้แม้จะเป็นเรื่องเล่ามาทางจดหมายก็มีเหตุทำให้เชื่อถือได้ว่าเป็นเรื่องจริง เพราะผู้เขียนจดหมายนั้นเป็นคนมีความรู้และยังทำงานอยู่เป็นหลักเป็นฐาน ก็มีเหตุทำให้เชื่อถือได้ว่าเป็นเรื่องจริง ที่นำมากล่าวในที่นี้เพราะมีคำหนึ่งในจดหมาย เขาว่าอยากจะให้ผมไปนิพพาน อยากจะให้ดับสนิท ซึ่งมีความหมายได้ว่านิพพานในทัศนะของคนทุกวันนี้นั้นก็เหมือนกับสถานที่ทัศนาจร เป็นที่ทัศนาจรแห่งหนึ่งซึ่งใครอยากจะชักชวนใครไปเที่ยวก็ได้ และความเห็นของคนทุกวันนี้ก็อ้างเอาพระสงฆ์องค์เจ้า มีชื่อวัดเป็นหลักฐาน ทางราชการกรมการศาสนาทำไมจึงเพิกเฉย ในเรื่องอันเสียหายนี้ เสียหายที่พากันเห็นว่าพระนิพพานเป็นสถานพักผ่อนหย่อนใจ ยังไม่เป็นไรแต่ว่าคุยว่าสามารถพูดกับวิญญาณได้ นั่นมันเป็นความเท็จครั้งยิ่งใหญ่แห่งพระพุทธศาสนาทีเดียว เพราะวิญญาณไม่มีปากที่จะพูดกับใครได้ เรื่องลักษณะและฐานะของพระนิพพานนั้น เป็นอย่างไรผมก็ไม่อาจจะอธิบายได้ แต่ผมเคยเห็นบทประพันธ์บอกลักษณะพระนิพพาน ไว้กระจ่างชัดบทหนึ่งมานานแล้วจึงจำกระท่อนกระแท่นได้บ้างดังนี้เขาอ่านนิดเดียวนะ ลูกสดับสุรศัพท์พร้อมคำขาน พอกล่าวว่านฤพานสุขแท้ เป็นศิวาลัยสถานเลยเลิศ หายากจะเปรียบแม้ที่ราบด้าวแดนใด ที่นำมาลงทั้งที่จำไม่ได้แม่นยำเนื่องจากชอบบทสุดท้ายแต่อย่าหมายใช่โลกนี้ โลกอื่น จึงแสดงว่านิพพานนั้นไม่ใช่สถานที่เป็นที่แน่นอน เมื่อไม่ใช่สถานที่จึงไม่มีทั้งความว่างเปล่าและความสุข นิพพานก็คือนิพพาน และก็โดยที่ผมเชื่อลักษณะพระนิพพานเช่นนี้ก็เชื่อต่อด้วยไปว่า คนอยากไปนิพพาน ไม่ถึงจะถึงนิพพานก็ได้แต่คนที่เกิดแก่เจ็บตาย เข้าไปในเขตนั้นไปถึง เท่านั้นอาแสดงเห็นว่าพระนิพพานนั้นหากจะชี้ชัดก็คือ จิตที่หลุดพ้น ตามความหมายทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น ใครอ้างว่าพาคนไปนิพพาน คนนั้นโกหก ไม่ใช่คนถือศีลข้อมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อันนี้ก็ลงทดสอบใจบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัท ว่าถ้าโดนเข้าแบบนี้จะมีความรู้สึกยังไง เอ้สำหรับผมนะถูกด่าซะจนชิน เพราะคนรายการเดียวเขียนชื่อแบบนี้ เขาเคยด่าผมมาหลายวาระ ผมก็ไม่อยากจะตอบ ไม่เห็นจะมีประโยชน์ หากว่าท่านจะโกรธแล้วก็ทบทวนสมัย หันไปดูด้านกิเลสหยาบ และอุปกิเลส ว่าท่านที่เขียนหนังสืออย่างนี้ท่านเทียบกับข้อใดข้อหนึ่งที่กิเลสหยาบและอุปกิเลสได้บ้าง ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอารมณ์นั้นให้โยนทิ้งไป แล้วก็ดูดีลามันว่าจะโกรธมาก ที่อนิพพานมาเป็นที่ทัศนาจร แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ต้องคิด ว่าเพียงแต่คนเขาบอก แล้วก็เพียงแต่รับจดหมายท่านก็เชื่อ อันนี้ก็ไม่น่าโกรธเพราะอะไรเพราะตามธรรมดาคนเรากิเลสมันมากเพียงใดก็มีอารมณ์มากเพียงนั้น แล้วก็จงอย่านึกว่าผมเป็นคนไม่มีกิเลส แต่ว่าอารมณ์อย่างนี้ผมก็เฉยๆเพราะผมรู้ว่าการเข้าใจพระนิพพานของท่านผู้นี้ก็ไม่มี การเข้าใจเรื่องวิญญาณก็ไม่มี การเข้าใจเรื่องอธิสมานกายก็ไม่มี ก็รวมความว่าคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย และก็ไปพูดในสิ่งที่ตนไม่รู้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอะไรก็ไม่ต้องวิจัยกัน ก็รวมความว่าอย่างที่พราหมณ์ด่าพระพุทธเจ้า พราหมณ์ด่าอย่างคนไร้เหตุผล องค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงนิ่ง แต่ว่าผมจะนิ่งในเท่าพระเจ้าน่ากลัวจะไม่ไหว ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่แน่ใจว่าจะนิ่งได้นานหรือไม่นาน ถ้ายังนิ่งได้ด้วยกำลังใจเป็นสุขผมก็จะนิ่ง ผมไม่ใช่พระอรหันต์แต่การพูดกับวิญญาณผมก็ไม่เคยพูด ท่านผู้นี้เข้าใจพลาด รับข่าวประเภทข่าวโคมลอย ข่าวโคมลอยคือข่าวจากจดหมายแล้วก็ตีความหมายด่า อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคนไร้การพิจารณา อย่างที่พระเจ้าบอกว่าถ้าเขาโกรธมาจึงจะโกรธตอบ ถ้าโกรธตอบเราจะเลวกว่าเขา อันนี้ผมก็เลยตอนนี้นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ก่อน จะเดินตามท่านได้สักกี่ก้าวก็ไม่ทราบ ถ้าบังเอิญพัดจากพระพุทธเจ้ามาอะไรอาจจะโกรธเขาก็ได้ แต่ความจริงเรื่องพระนิพพานบอกแล้วนี่เป็นของง่ายสำหรับคนดี คำว่าพากันไปนี่เป็นศัพท์ภาษาไทย แต่การจะให้พบให้เห็นได้ก็ใช้คำว่าอักขาตาโรตถาคตา ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอก การแนะนำที่ไหนอาตมาก็ใช้คำอย่างนี้ แต่ว่าศัพท์ชาวบ้านก็ชอบใช้ว่าพาไปเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา นี่การพาไปก็ผมพาไปไม่ได้แต่แนะนำได้ ทำได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องความสามารถของผู้ทำ เรื่องคำว่าวิญญาณไม่มีปากก็ถูก แต่ว่าเขาไม่ได้พูดกับวิญญาณ ข้าพูดกับอธิสมานกาย หากว่าท่านนางสองได้ศึกษากำลังใจให้มีศีลบริสุทธิ์ มีกำหนดสิบครบถ้วน แล้วก็สามารถระงับนิวรณ์ ทรงพรหมวิหารสี่ ละสะเก็ดของความชั่วออกทรงสะเก็ดของความดี ทำปุพเพนิวาสานุติญาณกับทิพยจักขุญาณให้ได้ตามที่พระเจ้าทรงแนะนำเรื่องทั้งหลายแหล่เหล่านี้ท่านจะไม่มีอะไรเป็นทุกข์ ด้วยความจริงนี้ท่านทุกข์ส่งเดช เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับท่านเลยเนี่ย ว่าจริยาของท่านนี้มันก็ไม่ได้ยุ่งกับนิพพาน และจริยาแบบนี้ก็ไม่มีโอกาสจะยุ่งกับสวรรค์และพรหมโลก ท่านจะยุ่งตามสภาพของท่าน ก็รวมความว่าทุกท่านลองสอบกำลังใจ ว่าท่านถูกเขาว่าอย่างนี้ท่านจะโกรธไหม ถ้าความไม่พอใจนึกอยู่มีอยู่ ก็จงปรามตัวเองว่าเรายังดีไม่พอแล้วก็จงคิดว่าเราดีไม่พอต่อไปจนกว่าเราจะตายจากโลกนี้ ถ้าตายจากโลกนี้เมื่อไรถ้าถึงนิพพานดีแน่ ถ้ายังไม่ถึงนิพพานมันก็ทุกข์ต่อไปเราจะไว้ใจตัวเอง ตอนนี้ลงมาทดสอบจดหมายฉบับหนึ่ง ฉบับนี้ก็โก้ไม่น้อย บอกมาเลยว่าเป็นอาจารย์สอนภาวนา หรือว่าเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานบอกชื่อมาเลยแต่ผมจะไม่อ่านชื่อ ทั้งนี้เพราะท่านเขียนอ้างสำนักที่อยู่จะเป็นสำนักใหญ่มาก ทางสำนักอาจจะไม่ทราบ จะเป็นการกระทบกระเทือนกัน บอกว่าอยู่กรุงเทพสิบหก จดหมายของท่านเขียนอย่างนี้นะที่ผมเอามาอ่านให้ฟัง ให้พวกท่านพิสูจน์กำลังใจ ว่าท่านทั้งหลายนะถ้าโดนเขาแบบนี้จะมีความรู้สึกยังไง เรียนท่านมหาวีระถาวโรที่นับถือ ผมได้อ่านหนังสือของท่านรู้สึกสนุกดีมาก แต่บางตอนทำให้ผมเกิดความสงสัย และก็ไม่อาจจะทนความสงสัยได้ จึงได้จดหมายมาขอถามข้อสงสัยเหล่านั้น หวังว่าท่านมหาคงไม่รังเกียจ ที่จะตอบข้อข้องใจให้ผมทราบซึ่งมีดังนี้ หนึ่งในหนังสือไตรภูมิหน้าสิบสามตอนที่หนึ่ง ตอนหนึ่งว่านรกไม่ใช่อยู่ใต้ดิน มันมีโลกอีกโลกหนึ่ง อย่างนี้ไม่คล้ายกับขุททกนิกายธรรมบทหรือ เทวทัตก็ดีนางจินตมานิกาก็ดี แม้สุปปพุทธะเป็นต้นก็ดีล้วนแต่ถูกธรณีสูบทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ยังมีร่องรอยอยู่ใกล้ๆพระเชตวัน นี่ตอนหนึ่งนะ และข้อสองในประวัติหลวงพ่อปาน เพราะว่าหลวงพ่อปานขึงเบ็ดราวในอากาศติดปลา แสดงว่าหลวงพ่อปานมีฤทธิ์ อันนี้ยังเล่นหรือเป็นศิลปตปรามาส อันพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันได้แล้วพระได้แล้ว ทำไมหลวงพ่อปานยังเล่นอยู่เห็นดีเห็นงามยังไง สามคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่ว่าคนประยงตั้งตรงจิต รวยเพราะคาถานี้ ทำไมคนอื่นจึงไม่รวยบ้าง โดยเฉพาะท่านมหาวีระน่าจะรวยอื้อซ่าเพราะอยู่ใกล้ตำรา และเรื่องนี้ก็ไม่ขัดกับกรรมหรือถ้าเป็นไปได้สอนข้าราชการให้เขารวยๆจะได้ไม่มีคอร์รัปชันไม่ดีกว่าหรือ ที่ในตำนานเทวทัตเหาะก็เหาะได้ บุคคลในหนังสือของท่านก็เหาะได้ พระอรหันต์ก็เหาะได้อยากจะทราบว่าบุคคลในหนังสือของท่านที่ว่าเหาะได้ เดินน้ำได้นั้นเป็นบุคคลประเภทพระเทวทัตหรือว่าประเภทพระอรหันต์ หวังว่าบัณฑิตวัดแห่งวัดท่าซุงคงจะได้ตอบให้หายข้องใจ ขอขอบคุณล่วงหน้ามาในที่นี้ด้วย ขอรับความนับถืออย่างยิ่ง ถ้าลองมาทดสอบสอบใจกันเจอเข้าแบบนี้แล้วก็พวกคุณจะมีความรู้สึกยังไง คุณจะโกรธหรือไม่โกรธมีความพอใจหรือไม่พอใจถ้ามีอะไรเกิดขึ้นถ้าทางไม่ดีต้องยับยั้ง จงคิดว่าความบ้าของคนในโลกนี้หาที่สุดไม่ได้ คือบ้าอย่างอื่นไม่สำคัญเท่าบ้ากิเลส ถ้าบุคคลใดยังไม่หมดกิเลสบุคคลนั้นก็ยังไม่หมดความบ้า ถ้าเราไปโกรธท่านที่พูดมาอย่างนี้เราก็ยังบ้ามาก ที่ว่าบ้าบ้าเนี่ยผมไม่ได้ว่าคนเขียน ให้ว่าตัวเราเอง ว่าถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ก็ดี เรามีความโกรธท่านผู้เขียนอย่างนี้ก็ดีเราก็บ้า ทางนี้เพราะอะไรถ้าเขินโกรธเราต้องไปอบายภูมิ ท่านว่าตอนหนึ่งนรกไม่ใช่อยู่ใต้ดิน มันมีโลกอีกโลกหนึ่งต่างหากอันนี้ตามเสือไตรภูมิที่ผมเขียน ท่านบอกอย่างนี้ไม่ขัดกับขุททนิกายธรรมบทหรือ พระเทวทัตก็ดีนางจินตมานิวิกาก็ดี พระสุปพุทธะก็ดี ล้วนได้ถูกตนีสุขทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ยังมีร่องรอยอยู่ใกล้พระเชตวัน อันนี้ก็ขอบรรดาทุกท่านโปรดทราบ ว่าคำว่านรกอยู่ใต้ดิน ตามความรู้สึกของผมในอุทุมปริกาสูตร นี่ก็มาคุยกันว่านรกมันอยู่ที่ไหนท่านบอกว่านรกอยู่ใต้ดิน ความจริงในทั้งหมดท่านก็บอกว่านรกอยู่ใต้ดินไม่ใช่นรกอยู่ในผืนแผ่นดิน ใต้ดินนั้นมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เรียกว่ายมโลก ถ้าอยู่ในดินฝรั่งมันเจอนานแล้วมันไม่โง่เง่าเต่าตุ่นเหมือนเราหรอก อันนี้ก็ของไม่ยากท่านอ้างว่าสุปปพุทธจินตมานิกาปเทวทัต โอกธรณีสูตรยังมีร่องรอยอยู่อันนี้ผมไม่เชื่อเลยครับ ไอ้ร่องรอยเล็กๆมันจะปรากฏไม่ได้ไอ้แขกมันเล่นกลเก่งแม้แต่กำแพงเมืองสุพรรณคูเมืองสุพรรณเนี่ยไม่กี่ร้อยปีคูใหญ่ลึกมาก ผู้ว่าการจังหวัดปัจจุบันเนี่ยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยท่านเก่งมาก สามารถบอกบุญคนได้เป็นแสนๆวันเดียวแปดแสนเศษ จะทำกำแพงเมืองและขุดคูเมืองสุพรรณ ก็ส่วนใหญ่จริงๆเป็นผืนแผ่นดินเรียบเขาปลูกบ้านทับลงไปแล้ว เกือบจะไม่ปรากฏเป็นรูปโคคูเมืองก็ไอ้ร่องรอยของคนนิดเดียวมันจะปรากฏได้ยังไง เวลาตั้งสองพันปีมาผมไปแล้วแขกก็บอกผมไม่ยอมโง่ตามแขก ยิ่งไปอาจารย์สอนวิปัสสนาด้วยถ้าอาจารย์เป็นอย่างนี้ลูกศิษย์จะเป็นขนาดไหนก็แย่กันนะสินะ ตอนนี้มีตอนข้อสอง การนี้หลวงพ่อปานแสดงฤทธิ์ ท่านไม่แสดงฤทธิ์ว่าใครเป็นเวลากลางคืน ถ้าถือว่าเป็นศีลปตะปรามาสก็ไม่ถูกเป็นอาจารย์วิปัสสนาได้ยังไง คนที่มีศีลปตะปรามาสแต่ทรงฌานไม่ได้นะ ถ้ามีศีลไม่บริสุทธิ์ไม่สามารถจะทรงฌานได้ ถ้าอย่างนี้ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดทำไมถึงเดือดร้อน เรื่องของพระโสดาบันพระปานนี่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ การแสดงฤทธิ์ไม่ใช่ของแปลกและไม่ใช่อวดใคร เรื่องคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เหมือนกัน เขาไม่ได้รวยแต่นายประโยงคนที่รวยตามน่ะเยอะแยะแต่นายประโยงเป็นคนต้นผมก็บอกตามนั้น ถ้าถามว่าผมรวยมากผมตอบว่าผมรวย เวลานี้ญาติโยมให้ผมรวยมากผมรวยมาตั้งแต่พรรษาที่หนึ่ง พอเริ่มบวชผมก็มีอารมณ์พอ ความรวยมาอยู่ที่พอ เวลานี้การสร้างวัดสร้างวาใช้เวลาไม่กี่ปีญาติโยมพุทธบริษัทให้กันมากเวลานี้ก็ยังให้กันอยู่ เวลานี้ขอพระคุณเจ้าที่เป็นอาจารย์ภาวนาองค์นั้นผมไม่ขอออกวัดหรอกจะเสียชื่อวัดเขา มาดูความร่ำรวยของผมก็ได้ ผมรวยตามโยมให้โยมให้ทำไรผมจ่ายเท่านั้นดีไม่ดีผมจ่ายเลยไป ผมไม่มีเก็บเพราะว่าการเก็บไม่ใช่คนรวย มีเงินจ่ายทำเป็นสาธารณประโยชน์เท่าไรถือว่ารวยเท่านั้นคือรวยตามที่พระเจ้าโคทรงสั่งสอน อีกอันหนึ่งตำนานเทวทัตเหาะได้หรือไม่ได้ตอนนั้นผมขอกราบเรียน ว่าเวลานั้นผมเลวกว่าพระเทวทัตสมัยที่ท่านเหาะได้ พระเทวทัตสมัยที่เหาะได้ท่านทรงอภิญญาห้าผมลองนิดเดียว ลองแล้วก็เลิกสมัยนั้นพระเทวทัตดีกว่าผมสมัยนั้นมาก รวมความว่าพระคุณเจ้าที่รัก ผมก็ขอตอบท่านในบันทึกเสียงนี้ แล้วก็ขอตอบว่าผมยังดีไม่เท่าเทวทัตในเวลานั้น เวลาที่พระเทวทัตเหาะ ก็เข้าใจว่าพระคุณเจ้าคงจะดีกว่าพระเทวทัตเพราะก็ยังไม่พูดเรื่องเหาะให้ฟังเลย การทรงอภิญญาห้าเป็นเรื่องของดีไม่ใช่เรื่องของเลว เทปหมดเสียแล้วนี่ครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน